อ้าวส่งมาทำไมวะ ปอนมันตีแมลงพี่มันไม่ได้ตีพี่ ว้ายบิงไปตีปอน
อุ้ย อุ้ยบิงตีปอนบิงตีปอนเลย
เล่นไปเสียแล้วหนึ่ง
วิ่งตีปอนเสียงดังปักเลยเว้ย แย่จังเลยอะมาเอาไร หล่อนมาเอาไรเออโดน อุตส่าห์เล่นอย่างดีโดนเฉยเลย
มีลูกล็อกกี้ว่ะ วิ่งด้วยกัน ด้วยกัน
ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ กูโดนตีด้วย
เออด็อกกิ้งด็อกกิ้งด็อกกิ้ง มาด้วยกัน3คนชัวร์ๆกองหน้ากันเหรอ บอกเลยไม่ใช่โคตรได้
โอ้ my god
ไรค่า
เปล่าประโยชน์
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 พี่หนูว่าเขาจะเล่นแผนชนซ้ำชนซ้อน
เอาตัวทองไปเลยสิคะ
ชนรถ ชนรถไม่เอาหรอกตัวทองเอาบิงเปล่าประโยชน์
ชนดีนักก็ห่อได้เลยละกันอะไรเงี้ยมันกดยังไงนะ ปุ่มเกมนี้ลืมอีกแล้ว
อ๋อปั่นไฟตัว L พี่
คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวา
โอเค
คลิกซ้ายคลิกขวา
ปั่นไฟตัว L
skill check
ตัว L
ปั่นตัว L เวลาพี่เดินพี่ต้องเอาใช้เมาส์คลิก
ได้
แล้วก็เวลาพี่อยากจะด่าเพื่อนพี่กดตัวทีพี่
ก็ด่าไอ้ปอนนี่แหละจะด่าใครล่ะ มีด่า
เวลาพี่อยากจะ
ถ้าเกิดพี่อย
ก็ด่า
กดกดตัวที
ากชนะให้กด Alternate F4
โอเคโชคดีนะทุกคนบ๊ายบาย
แทงน้ำแทงน้ำ
เปิดหีบได้เลยครับ
โอ้กระตุกอ่ะ
บอลเป็นเซียเกิดไหน
ปอนไม่กระตุกจังวะ
ปอนเดินไปบ้านเล็กพี่
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วขอบคุณครับ
แถวบ้านเล็กอะรัน
เจอแล้วพี่ หนูเจอ forward
แต่เกมยังไม่มาอีกอะ
มาแล้ว
โอ้กระตุกอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่มีตังค์ไม่มีลุยวิตอง
เจอคนจีแล้วก็ตกพี่ แป๊บนึงนะ พี่คะอีหนูทิ้งสนับมือไว้ที่ตรงหน้าต่างนะครับ
ได้โอ้ยตีมแรงพี่ยา
เมอร์เซนฉีกไปโคตรไกลอ่ะอยู่ตรงกลางแบบเนี่ยคอกันละ จริงๆอยากเอาแมรี่มานะแต่ว่าเจอ forward เดี๋ยวโดนชน
มันปลดแมลงพี่ทิ้ง
cancel
อีกำลังปอนทิ้งหนูส่งตังค์ให้600
อะไรล่ะฮะ
บาทมีแค่ 600
ได้ตรงหน้าต่างตรงไหนวะ
หน้าต่างตรงใกล้ๆไม้อะครับ ใกล้ๆหีบอะเออพูด ใกล้ๆหีบมันน่าจะมีอยู่
อ้าวส่งมาทำไมวะ ปอนมันตีแมลงพี่มันไม่ได้ตีพี่ไอ้ปอน
ปอนเอ้ย
ไอ้เด็กนี่ ว้ายวิ่งไปตีปอน
อุ้ย อุ้ยบิงตีปอนบิงตีปอนเลย
เล่นไปเสียแล้วหนึ่ง
วิ่งตีปอนเสียงดังปักเลยเว้ย
ปอนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาลูกขึ้นมา ดังปักเลยดังปักเลยนะไอ้เต้า
ทำไรอ่ะ
โอ้ตกใจหมด
ไม่ใช่ forward forward ทำไรอ่ะวัยรุ่น
วัยรุ่นไม่มีตังค์ <laughs>
ไม่โดน เอาอะไรมาโดน
ทำไรอ่ะ เจ็บคู่เลยนะ
วัยรุ่นอยากได้อะไรวัยรุ่น
<laughs> กลับมาโดนเองนะฉันไม่เกี่ยวกลับมาโดนเองนะ
โอ้ยมันตีแมลงพี่ทิ้งอ่ะ
เขาพยายามตีไม่นี่พี่มีแมลงไงพี่ก็ต้องทำใจ
ทำไรอ่ะ
ถ้ามีของขึ้นมือสองอันล็อกนะอย่านะ
<laughs> พี่หนูมีไฟฉาย
เอ้าโอ้โหกดน้ำหอมไม่ทันบ้าบอ
ทำไรอ่ะวัยรุ่น
นี่ค่ะตรงนี้มีนาฬิกาค่ะ
น่ากลัวจุง น่ากลัวจุงเบย ทำไรอ่ะวัยรุ่น ได้เหรอวัยรุ่น
ว้า ว้า
บอสพี่ต้องการนก
โอ้ยสองดอกเออดูเรื่องว่ะ
ว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอฮะ มานี่มานี่
โอ๊ยกดผิด
ขอพี่แมงมุมตีหน่อยขอแมงมุมตีเพื่อนหน่อย
โอ้ยปืนเฉยเลย ปืนติดคือเฉยเลย
อ่ะแล้วแต่อ่ะแล้วแต่จะยืนอย่างกันก็แล้วแต่แล้วแต่พี่ๆกันเลยนะแล้วแต่พี่ๆเลย อ่ะแล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำ ทำอะไรก็ทำ เฮ้ยมาแล้วเหรอรออยู่นะ กก ไข่ร้อนบินไปหาผัว
เอ้า โอ้เกือบไปกดใช้แมลงข้างนอกเฉยเลยเมื่อกี้
โอ้พี่
ทำอะไรอ่ะเราไอ้รุ่น
ว่าไงไอ้ลูกรัก เป็นไงบ้างเรา
ปกไข่เอาเข้า
กกไข่พี่กกไข่
ปอน ปอนจะเดินเปลี่ยนกับพี่อย่างนี้ไม่ได้ปอน
กกไข่กกไข่ อร่อยเลยโอ้ยดูมันเป็น
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ไม่มันหนูบล็อกให้อยู่ครับพยายามบล็อกให้อยู่
เออ
ใช่บล็อกไม่โดนด้วยจ้าบ
โอเค เอ้ยวัยรุ่น
ปอนพี่อยู่ไม่ได้ปอน ปอนปอนพี่อยู่ไม่ได้
อะไรทำอะไรอะวัยรุ่นโอ้ยน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยไม่มาเอาเราหิวนะเฮียมาจริงว่ะมาแล้ว
วัยรุ่นทำอะไรอะ โอ้ยโอ้โห ขอบคุณสำหรับตังค์ฮะรู้สึกรวยผมรู้สึกรวย ผมรู้สึกรวย มีไหมมีนี่กันไหม
ครับไม่มีครับ
ผมรู้สึกรวยอ๋อไม่เอา forward มาชนแล้วเหรอ มาชนแล้วเหรอ
คิวอยากได้ดอกลิ้นไหมครับคิวอยากได้ดอกลิ้นไหมครับ
อยากครับ
มาที่ครับมาที่ศพผม
แป๊บหนึ่งครับน้ำจะท่วมหัวตัวจะเอาไม่รอดครับ
ได้เลยครับผมรอได้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
น่ากลัวจริงน่ากลัวมากเลยไม่ไหวแล้วโอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับ ผมเลยครับ
ว้ายเขาจะฆ่าหนูแล
มีดอบลิน
ผมเอามาแล้วครั้บผมมาแล้วครับผม
ว
จริงเหรอครับไม่เชื่อคนนั้นนะมู
อ้าวจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว
อุ้ยปิงเข้าเลยเหรออุ้ย หนูว่าเขาไม่ไหวแล้วอ่ะหนูว่าเขาคนนั้นอ่ะ
ใครไม่ไหวเหรอ
แมงมุมเราอ่ะพี่ไม่เขาว่าไม่ไหว
แมงมุมอ่ะนะ
ไม่ว่าหนูจะตายแล้วพี่หนูโดนบูลลี่
เฮ้ย
แมงมุมเราไม่น่าไหว
เฮ้ย
แล้วอ่ะพี่เออไม่
บัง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 ไม่ให้ชนบัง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 
พี่โดนอยู่ดีพี่
จริงเหรอแย่จัง
ต้องโดนอยู่ดีพี่
แย่จังเลยอ่ะมาเอาไร
หัว
หล่อนมาเอาไรเออโดนอยู่ <laughs> อุตส่าห์เล็งอย่างดีโดนเฉยเลย
อุ้ยลูกรับบี้ว่ะ
ฉันเล็งอย่างดี
แรงอย่างดี ตายอย่างเขียด <laughs>
วายไม่โดนอ่ะ
เอาปืนยิงเสยเอาเขาล้มแล้วเหรอหนู ล้มตั้งแต่หน้าปากซอยยันท้ายซอย
พี่กลับมาเอาของแล้วพี่ก็ไปแล้วพี่จำได้ว่าเรนเคยวางของไว้ให้
ทำ
ตรงปอนมี
พี่ตรงนี้
ไรอ่ะวัยรุ่น
ดอบลินตรงปอนมีดอบลิน
นะตรงปอนมีดอบลินแป๊บหนึ่งพุงพี่จะปิ้น
ช่วยดิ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  เออช่วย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 ดอบลิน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 เอาดอบลินให้กันเอาดอบลินให้กันแล้วกันเออดอบลินให้กัน
<laughs> ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ <laughs> กูโดนตีด้วย
เออดอบลินดอบลินดอบลินส่งดอบลินให้กันดิ
ตรงหนูมีดอบลินพี่ตรงหนูมีดอบลิน
มาแล้ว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 
มา
ทำไมไม่ส่งดอบลินให้กันน่ะ
ไป
เสียใจนะเนี่ย
ไปไปไปดันอยู่โอ้พี่ระวัง
ใจนะเนี่ย
โอ้พี่ไปนะ
ใจนะเนี่ย
โอ้ปอน
ขอบคุณขอบคุณบล็อกตูดพี่ให้ด้วยหนึ่งที บล็อกตูดหนึ่งทีฟรี
โอ้
Wi-Fi ขอบคุณ
โอ้มันตีพวกเราทิ้งพี่
รู้ไหมเมื่อกี้พี่ไปทำอะไรมาถึงเสียแผลเรียน
พี่ไปกระโดดข้าม
พี่ไปบล็อกไม้ราชาเข้ามา
จ้าจริงๆเลยพี่
จวบจับและจับจวบ
จบจับจบจับจับจบจับ
เป็นราชายังไงให้ราชาคนนั้นกลัว
เอ้ยไม่ไหวแล้วโดนบูลลี่กลับบ้าน
เอ๊ะกลับบ้าน
บ้านเลย
กูยังมีอารมณ์ไปบล็อกไม้ฝั่งนู้น
มีอารมณ์สุนทรี
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ